สังคมสมัยนี้ไม่ต้องไปคัดใครออกจากชีวิต แค่อยู่เงียบๆก็พอ เมื่อก่อนเราอาจคิดว่า ถ้าไม่โอเคกับใคร ต้องพูด ต้องเคลียร์ ต้องตัดให้ชัด แต่พอโตขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า บางอย่างไม่ต้องจัดการ แค่ไม่เข้าไปยุ่ง ชีวิตก็เบาลงแล้ว ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือสัญญาณว่าเราเริ่มรู้จักถนอมใจตัวเอง 1. เงียบอย่างมีสไตล์ ในวันที่ทุกคนรีบแสดงตัว รีบอธิบาย รีบเอาชนะ การเลือกเงียบคือการบอกตัวเองว่า พลังของฉันมีค่าเกินกว่าจะใช้กับทุกเรื่อง ตัวอย่างชีวิตจริง มีคนเข้าใจเราผิดในเรื่องเล็กๆ เมื่อก่อนอาจรีบอธิบายจนเหนื่อย วันนี้แค่คิดว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญ แล้วเลือกเงียบ ใจก็สงบขึ้นทันที 2. ไม่ต้องตัด แค่ไม่เติม เราไม่จำเป็นต้องลบใครออกจากชีวิตแบบดราม่า แค่หยุดเติมเวลา ความหวัง และพลังใจ ให้กับคนที่ไม่เคยเติมอะไรกลับมา ตัวอย่าง จากที่เคยเป็นฝ่ายทักก่อน โทรก่อน ลองหยุดดูสักพัก ถ้าเขาไม่เคยถามหาเลย นั่นคือคำตอบที่ชัดที่สุดแล้ว 3. โตพอจะไม่ต้องชนะ บางการโต้เถียงไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น มีแต่ทำให้เหนื่อยขึ้น ตัวอย่าง เถียงกันในคอมเมนต์ แต่พอวางโทรศัพท์ ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม คนที่โตขึ้นจะเลือกเก็บแรงไว้ดูแลชีวิตจริง มากกว่าชนะใครสักคน 4. คนใช่ไม่ต้องพยายาม ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรทำให้เราเหนื่อยกับการอธิบายตัวเองซ้ำๆ ตัวอย่าง อยู่กับบางคนแค่เงียบก็เข้าใจกัน แต่อยู่กับบางคนพูดเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตรงนี้แหละคือคำตอบ 5. เงียบเพื่อรักษาใจ ในโลกที่ทุกอย่างเร็วและเสียงดัง การนิ่งคือการพักใจไม่ใช่หนีปัญหา ตัวอย่าง วันที่งานรุม คนรุม ความคาดหวังรุม แค่ไม่ตอบแชททุกห้อง ใจเราก็รอดแล้วครึ่งหนึ่ง 6. ไม่ต้องประกาศลาออกจากชีวิตใคร เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าไม่โอเค แค่ค่อยๆ ถอยออกจากพื้นที่ที่ทำให้ใจไม่สบาย ตัวอย่าง ไม่ไปเจอ ไม่คุย ไม่ตอบเหมือนเดิม ไม่ต้องทะเลาะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆ จางไปเอง 7. ไม่เข้าไปในวงที่ต้องฝืน เมื่อเราเลิกฝืนตัวเองไปอยู่ในที่ที่ต้องแสดง ต้องเอาใจ หรือต้องพิสูจน์ ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่าง กลุ่มที่อยู่แล้วต้องระวังคำพูดตลอด ออกมาเงียบๆ แล้วจะรู้ว่าหายใจโล่งขึ้นแค่ไหน 8. ไม่โต้ตอบคือพลัง การไม่เถียง ไม่แก้ตัว ไม่สวนกลับ คือการไม่ยอมให้ใครควบคุมอารมณ์และชีวิตเรา ตัวอย่าง มีคนพูดแรง แทนที่จะสวนกลับ แค่เงียบแล้วเดินออกมา เราชนะโดยไม่ต้องพูดสักคำ 9. เงียบแต่ไม่หาย เราไม่ได้หายไปจากโลก แค่เลือกอยู่ในที่ที่เราไม่ต้องลดคุณค่าตัวเอง ตัวอย่าง เลิกไปในที่ที่ไม่เห็นหัวเรา แล้วเลือกอยู่กับคนที่ให้เกียรติ แม้จะน้อยแต่สบายใจ 10. โตพอจะเลือกคน ไม่ใช่ทุกคนที่เดินผ่านเข้ามาต้องได้เดินต่อกับเรา ตัวอย่าง บางคนเหมาะกับการคุยแค่ช่วงหนึ่ง พอจบช่วงนั้นก็แยกย้ายอย่างเข้าใจ 11. เงียบเพื่อฟังตัวเอง เมื่อเสียงคนอื่นเบาลง เราจะเริ่มได้ยินเสียงข้างในชัดขึ้น ตัวอย่าง หยุดฟังคำคนแล้วถามใจตัวเองว่า จริงๆ ฉันต้องการอะไร 12. ไม่ต้องพิสูจน์ความเปลี่ยนแปลง การเติบโตไม่จำเป็นต้องอธิบาย คนที่ควรเห็นจะเห็นเอง ตัวอย่าง ไม่ต้องโพสต์ว่าดีขึ้นแค่ไหน แต่ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นจริงๆ นั่นชัดที่สุดแล้ว 13. ความสบายใจสำคัญกว่าเครดิตสังคม ไม่ต้องอยู่ทุกกลุ่ม ไม่ต้องถูกใจทุกคน ตัวอย่าง ออกจากกลุ่มที่อยู่แล้วเหนื่อย ถึงไม่มีใครปรบมือ แต่ใจเราสบายขึ้น นั่นพอแล้ว 14. เว้นระยะคือการถนอมความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์ไม่ต้องตัดขาด แค่ถอยออกมาในระยะที่ใจไม่เจ็บ ตัวอย่าง ไม่คุยทุกวันแต่ยังเคารพกัน ความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ได้นานกว่า 15. ไม่ทุกข้อความต้องตอบ บางคำพูดแค่ปล่อยผ่าน ชีวิตจะเบาขึ้นทันที ตัวอย่าง อ่านข้อความแล้วรู้สึกไม่ดี วางโทรศัพท์ ไม่ตอบ ใจนิ่งขึ้นทันตา 16. เงียบไม่ใช่แพ้ แต่คือการเลือกสนามที่ควรลง ตัวอย่าง ไม่ต้องเข้าไปในเกมที่ไม่มีอะไรให้ชีวิต นอกจากความเหนื่อย 17. คนสำคัญจะไม่หายไปเพราะความเงียบ ถ้าใครหายไปเพราะเราไม่พยายาม นั่นอาจแปลว่าเขาไม่เคยตั้งใจอยู่ ตัวอย่าง เราไม่ทัก เขาก็ไม่ถาม ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ต้องรั้งไว้ก็ได้ 18. ชีวิตจะคัดคนให้เอง เมื่อเราอยู่ในที่ของเราอย่างสงบ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องไล่ ทุกอย่างจะชัดเอง ตัวอย่าง พอเราเลือกอยู่กับตัวเองให้ดี คนที่ใช่จะเข้ามาเอง คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆ หายไป บทสรุปจากใจพี่ต่าย ชีวิตจะดีขึ้นมาก เมื่อเราเลิกพยายามรักษาทุกความสัมพันธ์ แล้วหันมารักษาหัวใจของตัวเอง ความเงียบไม่ทำให้เราโดดเดี่ยว ถ้าเราอยู่กับมันอย่างเข้าใจ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่า ชีวิตที่ไม่ต้องอธิบายเยอะ ไม่ต้องเอาชนะใคร คือชีวิตที่เบา อบอุ่น และเป็นของเราอย่างแท้จริง คิดเป็นชีวิตเปลี่ยน